เที่ยวอยุธยาอ่างทองวันเดียวจบครบแลนด์มาร์คสำคัญ จะสายมูสายกินก็จัดไว้แล้ว ไปตามกันได้เลยกับ route ท่องเที่ยวหมายเลข สามสิบสาม จุดแรกเริ่มต้นกันที่วัดอมฤตสิทธาราม สถาปัตยกรรมงดงามมาก มีองค์หลวงพ่อสำริดเชื่อกันว่าปรารถนาสิ่งใด เมื่อมาอธิษฐานกราบไหว้บูชาก็จะสมปรารถนา ทางวัดเขาได้สร้างคาเฟ่เล็กๆ น่ารักน่ารัก มีพิซซ่าโฮมเมดหอมยั่วๆด้วยนะ ถึงแล้ววัดย่านอ่างทอง บางคนอาจจะคิดว่าอยู่อ่างทอง แต่จริงๆ อยู่ผักไห่นะ เข้ามาก็จะเห็นความสวยงามของวิหารเจดีย์ยอดปรางจตุรมุข นอกจากสถาปัตยกรรมที่สวยงามแล้ว ยังมีจิตรกรรมและวัตถุอันล้ำค่าของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอีกมากมาย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ถ่ายละครพรหมลิขิตอีกด้วย ใครที่อยากตามรอยห้ามพลาด ที่นี่เขามีผลิตภัณฑ์ที่แกะมาจากผ้าลายไทยโบราณด้วยนะ โดยสถาบันอยุธยาศึกษาได้เข้ามาช่วยสอนต่อยอดผลิตภัณฑ์ไปในรูปแบบต่างๆ เป็นฝีมือของพี่ป้านาอาในชุมชน ชื่อผ้าจุฬาพัฒน์ออกมานิดนึงเข้าสู่เขตอ่างทองของจริงกับวัดป่าโมกวรวิหาร ที่นี่ต้องมาสักการะพระพุทธไสยาสน์ที่อยู่ในวิหาร ถ้าเดินมาทางริมแม่น้ำจะเจอวิหารเขียน ภายในยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม สันนิษฐานว่าเดิมเป็นตำหนักที่ประทับของพระเจ้าท้ายสระ และก็มาโผล่กันที่ปราสาทนครหลวง ที่นี่สถาปัตยกรรมเป็นแบบปราสาทขอม สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา จะมีศิลาพระจันทร์ลอยที่คนชอบมากราบไหว้ปิดทอง พอมาถึงปราสาท อยากให้ทุกคนเดินดูรอบๆชั้นหนึ่งก่อนนะ จะเห็นความยิ่งใหญ่ในอดีต ขึ้นมาชั้นสอง จะพบกับองค์พระพิฆเนศปางประทับบนหัวกะโหลก เชื่อว่าจะกู้โชค กู้ลาภ กู้ทรัพย์สิน และกู้สุขภาพให้กลับมาแข็งแรง นอกจากนี้ด้านในยังมีรอยพระพุทธบาท ที่ผู้คนนิยมถวายเหรียญและปิดทองกันนั่นเอง มาเที่ยวทั้งทีไม่แวะคาเฟ่ได้ไง ออกมานิดเดียวก็ถึงโสพิสาคาเฟ่แอนด์คอฟฟี่ เขาจัดร้านน่ารักมาก มุมถ่ายรูปเยอะถูกใจสายคอนเทนต์แน่นอน นอกจากจะมีเครื่องดื่มและเบเกอรี่แล้ว ยังมีอาหารให้เลือกอีกหลากหลายเมนูอีกด้วย วันนี้เราสั่งเบาๆชาเขียวมะลิแอปเปิ้ล ข้าวมัสมั่นไก่ และคาราเมลเลฟเวอร์ บอกเลยว่าอร่อยมาก มาเสริมสิริมงคลกันต่อที่วัดสตือ วัดนี้สร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี มีพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ ผู้คนต่างมาสักการะปิดทอง เพื่อขอโชคลาภต่างๆ แล้วสำเร็จ หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย วัตถุมงคลของหลวงพ่อ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ด้านโชคลาภและความร่ำรวย เข้ามาก็จะเจอหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ศาลากลางน้ำไว้นั่งพักผ่อน และไปไหว้สรีระสังขารหลวงพ่อรวยด้านใน เพื่อเป็นสิริมงคล ก่อนกลับแวะทานอาหารที่ตลาดกลาง มาอยุธยาไม่กินกุ้งถือว่ามาไม่ถึงนะ ที่นี่มีอาหารทะเลสดๆหลากหลาย แต่ละเมนูน่าอีทมาก น้ำจิ้มที่นี่อร่อยสุดๆ ทุกคนต้องมาลอง หรือใครไม่ทานกุ้งมานี่เลย ตลาดสุวรรณเกลียวทอง แวะซื้ออาหารขนมไปทานบนรถ จบทริปได้ในหนึ่งวัน ทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าเดี๋ยวอยู่อยุธยา เดี๋ยวไปโผล่อ่างทอง จะวนไปวนมาหรือเปล่า เพียงใช้ทางหลวงหมายเลข สามสิบสาม และไปตามที่ list มาให้ รับรองไม่หลงแน่นอน สถานที่ดีๆน่าเที่ยวแบบนี้จดไว้เลยนะ แล้วไปมูให้ปัง ไปกินให้หนำ ไปเที่ยวกันที่อยุธยาอ่างทอง